คำใหญ่ๆ คำเดียวอิ่ม เพราะว่า ก๊วยเตี๋ยวเรือกับโหระพาพี่น้อง พัน ก๊วยเตี๋ยวเรือพันโหระพา คำใหญ่ๆ มา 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 พี่น้องมา มื้อนี้ มาซดก๋วยเตี๋ยวนำกันครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่แม่นร้านประจำนะครับ บ่แม่นร้านข้างขนส่งมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือในหมู่บ้านนะครับพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง คำแรก จะรสชาติเป็นยังไง น่าจะเป็นหมู บ่แม่นเนื้อ ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องเอ้ย ก๊วยเตี๋ยวเรือกับโหระพา คำใหญ่ๆ คำเดียวอิ่ม เพราะว่า ก๊วยเตี๋ยวเรือกับโหระพาพี่น้อง พัน ก๊วยเตี๋ยวเรือพันโหระพา คำใหญ่ๆ เต็มคำ บ้า สุดยอดพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ กินเตี๋ยวนำกันพี่น้อง เตี๋ยวเรือมื้อนี้ แต่บ่แม่นร้านเก่า นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูนะครับพี่น้อง หมู เป็นหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือสำหรับพ่อบ้านต้องก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อนะครับพี่น้อง หนุ่มผักใส่บัดพี่น้อง ถั่วงอก ตำลูกชิ้น ก็ถือว่าได้อยู่ นี่นะครับพี่น้อง เอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็จะเป็นผักบุ้งหั่นเป็นท่อนๆ แบบนี้นะครับพี่น้อง สังเกตว่าร้านใดที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับพี่น้อง เอกลักษณ์หรือว่าซิกเนเจอร์ของก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้องเป็นผักบุ้งหั่นเป็นท่อนๆ กันนะพี่น้อง บางหันพันบ่ค่อยสะใจปานใด ก๋วยเตี๋ยวเรือพันโหระพาพี่น้อง มันบ่จุใจปานใดครับบางหัน อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ จั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ สุดยอด รถหอยแมลงภู่มาขายบัดพี่น้อง ใส่จักคำกันนะพี่น้อง เนี่ย โหระพากับเตี๋ยวเรือเนี่ย เข้ากันดีนะครับพี่น้อง เนี่ย จัดไปสักคำใหญ่ๆ เบิดบ่พี่น้อง คำใหญ่ๆ จั่งซี้ ลองเบิ่ง ตามด้วยโหระพา อื้อหือ เต็มคำดี แซ่บ ไผสิเบิ่งว่าพ่อบ้านกินบ่แซ่บนะครับ แต่พ่อบ้านบอกเลยคำเดียว กินแซ่บอยู่ครับ อื้อหือ โอ้โห ปรุงเพิ่มนิดหน่อยคือว่าได้การ แต่ร้านในใจก็ยังเป็นข้างขนส่งบางปูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือข้างขนส่งบางปูคือเก่าพี่น้อง ยังหนึ่งในใจเสมอ กันนะ คำนี้ ขอโหระพาแบบเน้นๆ เต็มๆ คำ ใส่เส้นลองมา โอ้ เส้นไปแล้วพี่น้อง เนี่ย เอาพันจักหน่อยกันนะ เคยเบิ่งบ่พี่น้อง คลิปที่เพิ่นเอาก๋วยเตี๋ยวกินกับนั่นกับนี่ นี่แหละพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือพันโหระพา คำใหญ่ๆ ครับ แซ่บดีอยู่พี่น้อง ร้านนี้ ราคากะสแตนดาร์ด สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บ เบิ่งคลิปกันแล้วกะไปจัดโลดพี่น้องเอ้ย ท่านอยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่พ่อบ้านมักก๋วยเตี๋ยวเรือ ท่านพี่น้องใกล้ก๋วยเตี๋ยวเรือหม่องใดกะไปจัดโลดพี่น้องนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือกับโหระพา คำใหญ่ๆ แซ่บๆ พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือกับโหระพาคำใหญ่ๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย พิเศษ 45 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ในซอยเมืองเอกบางปู แซ่บพี่น้อง ถือว่าได้ ถือว่าได้ รสชาติดีอยู่ โหระพา ร้านนี้เพิ่นมีโหระพากับถั่วงอกนะครับพี่น้อง เป็นผักแหนม เป็นผักกับแกล้ม สุดยอด แซ่บคือเก่า คันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ คล่องคอดีครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย ไผว่าบ่แซ่บกะแซ่บผู้เดียวนี่ล่ะ สุดยอด ไว้พ้อกันใหม่ครับพี่น้องเอ้ย เตี๋ยวเรือแซ่บคือเก่า